ก็สร้างไปพอสมควรพอที่จะรองรับคณะผู้แสวงบุญ วัดไทยลุมพินีแห่งนี้นั้นสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2538 โดยเซ็นสัญญากันทำสัญญากันเมื่อปีพ.ศ. 2535 เริ่มสร้างเมื่อปี 38 ซึ่งบัดนี้ก็เกือบ 20 ปีแล้ววัดไทยลุมพินีแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นวัดไทยแห่งแรกที่สร้างขึ้นในประเทศเนปาลซึ่งณปัจจุบันนี้เรามีวัดไทยอยู่ 3 วัดด้วยกัน อีก 2 วัดในสาขาของวัดไทยลุมพินีนั่นก็คือวัดไทยนิโครธารามและก็วัดพระราชวังกบิลพัสซึ่งอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณ 27 กิโลเมตร ก็ถือเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาขยายงานพระพุทธศาสนา เรียกว่านำพระพุทธศาสนากลับคืนสู่ดินแดนพุทธภูมิอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพระอุโบสถหลังนี้นั้นสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2545 แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2547 โดยใช้เวลาในการสร้าง 2 ปีด้วยกัน พระอุโบสถหลังนี้นั้นออกแบบโดยรองศาสตราจารย์ดร.ภิญโญ สุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติซึ่งภายในวัดไทยลุมพินีแห่งนี้นั้นเกือบทั้งหมดออกแบบโดยรองศาสตราจารย์ดร.ภิญโญ สุวรรณคีรี โดยพระอุโบสถหลังนี้นั้นสร้างมาก็10 กว่าปีแล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่ายังไม่ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตญาติโยมเดินเข้ามาก็จะเห็นว่า มีลูกนิมิตวางอยู่หน้าพระอุโบสถ เพราะว่า ซึ่งณขณะนี้พระอุโบสถหลังนี้นั้นกำลังทำการบูรณะกำลังขัดสีเพื่อจะทาสีใหม่เพราะว่าสีก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ตามสภาพอากาศของที่นี่